ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้ก็มาเจอกับครูบีมในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้ยังอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นะคะ ก็คือ การบวกนะคะ แต่ในวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องการสลับที่ของการบวก การเปลี่ยนหมู่การบวก แล้วก็ศูนย์กับการบวกนะคะ ในวันนี้จะเรียนทั้งหมด 3 เรื่องด้วยกันเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เวลาเรียนของเราเหลือน้อยลงแล้วนะคะ ฉะนั้นเราก็ต้องเร่งเรียน ให้มากขึ้นนะคะ ไม่งั้นเราก็จะเรียนไม่ทันนะคะ ไม่จบตามในหนังสือเนาะ ในวันนี้เราก็จะเรียนด้วยกันทั้งหมด 3 เรื่องด้วยกัน ฉะนั้นนักเรียนต้องตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดตามที่ครูได้ให้ทำด้วยนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ มาดูกันในเรื่องแรกนะคะ เป็นเรื่องของการสลับที่ของการบวกนะคะนักเรียนไปดูกันในกล่องสีชมพู มาดูกันในเรื่องแรกนะคะ เป็นเรื่องของการสลับที่ของการบวกนะคะนักเรียนไปดูกันในกล่องสีชมพูก่อนเลยนะคะ อ่านโจทย์ค่ะ นิพาขายลูกปัดสีขาว 2,135 เม็ด ลูกปัดสีชมพู 3,241 เม็ด นิพาขายลูกปัดรวมกี่เม็ด เห็นไหมคะ นักเรียนอ่านโจทย์แล้วนักเรียนก็ต้องตีโจทย์ด้วย ว่าต้องเอามาทำอะไรกัน มีคำว่ารวมเห็นไหมคะ ฉะนั้นเอามาบวกกันจะได้ว่า 2,135 บวก 3,241 คิดเลขค่ะ ก็จะได้เท่ากับ 5,376 นะคะ หรือ 3,241 บวก 2,135 ก็เท่ากับ 5,376 เห็นไหมคะ ไม่ว่าจะเอาจำนวนลูกปัดสีขาวขึ้นก่อนแล้วบวกด้วยสีชมพู หรือว่าสีชมพูขึ้นก่อนแล้วบวกด้วยจำนวนลูกปัดสีขาว คำตอบที่ได้ออกมาก็มีจำนวนเท่ากัน เห็นไหมคะ ดังนั้น 2,135 บวก 3,241 ก็เท่ากับ 3,241 บวก 2,135 เห็นไหมคะ ในการบวกนะคะ เราสามารถสลับตัวเลขกันได้ ไม่ว่าจะเลขไหนอยู่หน้าหรืออยู่หลัง คำตอบก็ออกมาเท่ากันนะคะ ถ้านักเรียนไม่เชื่อนักเรียนลองคิดเลขสิคะ1บวก2กับ2บวก1มีคำตอบเท่ากันไหมคะ มีคำตอบเท่ากันก็คือ3นั่นเอง เห็นไหมคะ ดังนั้นการบวกเราสามารถสลับตำแหน่งของตัวเลขกันได้นะคะเรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ กรอบสีส้มด้านล่าง โรงงานแห่งแรกผลิตนมถั่วเหลืองได้ 32,105 กล่อง โรงงานแห่งที่ 2 ผลิตนมถั่วเหลืองได้ 45,632 กล่อง รวมทั้งสองโรงงานผลิตนมถั่วเหลืองกี่กล่อง มีคำว่ารวมแสดงว่าเอามาบวกกันนั่นเองนะคะ ใครจะเอา จำนวนของโรงงานแรกขึ้นก่อนก็ได้ หรือจะเอาจำนวนของโรงงานที่2ขึ้นก่อนก็ได้นะคะลองบวก เห็นไหมคะ จะได้ว่า 32,105 บวก 45,632 คำตอบจะได้เท่ากับ 77,737 เช่นเดียวกันกับ 45,632 บวก 32,105 คำตอบก็ได้ 77,737 ใช่ไหมคะ ดังนั้น 32,105 บวก 45,632 ก็มีค่าเท่ากับ 45,632 บวกกับ 32,105 นะคะ เช่นเดียวกัน ก็คือการบวกนะคะ สามารถสลับที่กันได้ อันนี้ก็เลยชื่อว่าการเลือกการสลับที่ของการบวกมันเป็นสมบัติหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต่อไปกันค่ะ จากเมื่อสักครู่นี้ที่เราได้ทำการบวกกันไป ก็จะเห็นได้ว่าจำนวน2จำนวนที่นำมาบวกกันนะคะ สามารถสลับที่กันได้ โดยที่ผลบวกยังคงเท่ากันเสมอนะคะ อันนี้สามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ เวลาเจอในข้อสอบถ้าเลขเหมือนกัน อย่างเช่น ข้อแรกเป็น2บวก3เราคิดไปแล้วว่าได้คำตอบเท่ากับ5ไปเจอด้านหลังเป็น3บวก2เราต้องไม่ต้องเสียเวลาคิดแล้วใช่ไหมคะว่าคำตอบเท่ากับเท่าไหร่ เราก็สามารถตอบได้เลยว่าเท่ากับ5นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเรื่องถัดไปกันค่ะ ต่อมานะคะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนหมู่ของการบวกกันบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูอ่านโจทย์ไปพร้อมกันค่ะ เจ้าของสวนทุเรียนแห่งหนึ่ง ครั้งแรกขายทุเรียนได้561ผล ครั้งที่2ขายทุเรียนได้ 1,679 ผล และครั้งที่3ขายทุเรียนได้ 2,321 ผล เจ้าของสวนทุเรียนแห่งนี้ขายทุเรียนได้ทั้งหมดกี่ผล วิธีการทำเราก็ต้อง นำจำนวนที่ขายได้ของครั้งที่1ครั้งที่2และครั้งที่3มาบวกกันถูกต้องไหมคะ ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์จะเขียนได้ว่า561บวก1,679บวก2,321เท่ากับสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ แต่ทีนี้ เมื่อเป็นจำนวน3จำนวน วิธีการเขียนประโยคสัญลักษณ์ เราจะไม่เขียน บวก จำนวนที่1บวกจำนวนที่2บวกจำนวนที่3ไปเลยนะคะเราจะคั่นด้วยวงเล็บก็คือให้เห็นได้ว่าเราจะทำโดยการบวกจำนวนไหนก่อนอย่างเช่นในวงเล็บสีแดงหรือสีส้มสีส้ม เห็นไหมคะเราจะใส่วงเล็บ561บวก1,679อันนี้คืออยู่ในวงเล็บก็คือเราจะทำในวงเล็บก่อนนะคะก็คือบวก2จำนวนนี้ก่อนแล้วได้คำตอบแล้วถึงจะไปบวกกับ 2,321 นะคะหรือไปดูในสีฟ้านะคะ เอา561พักไว้ก่อนนะคะแล้วไปบวกวงเล็บในวงเล็บก่อน ได้คำตอบแล้วถึงจะมาบวกกับ561นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการคิดใน กรอบสีส้มนะคะก็คือจะอยู่ในกรอบสีเหลืองนะคะก็คือเราจะคิดจำนวนในวงเล็บก่อนก็คือ561บวก1,679เห็นไหมคะบวกกันแล้วได้ 2,240ก็คือบวกจำนวนทุเรียนที่ขายครั้งแรกและครั้งที่2ก่อนเราก็เลยใส่วงเล็บ561บวก1,679ทีนี้ได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ เราถึงจะนำไปบวกกับจำนวนที่ขายได้ครั้งที่3ก็คือ 2,321 ไปบวกกันได้คำตอบเป็น 4,561 แบบนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูอีกวิธีหนึ่งนะคะ อีกวิธีหนึ่งก็คือ เราบวกในวงเล็บก่อนบวกจำนวนทุเรียนที่ขายครั้งที่2กับครั้งที่3ก่อนเราก็เลยใส่วงเล็บ 1,679 บวก 2,321 นะคะ บวกกันแล้วได้คำตอบเป็น 4,000 ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราจึงนำไปบวกกับจำนวนทุเรียนที่ขายได้ในครั้งแรกก็คือบวกกับ 561 คำตอบที่ได้ก็คือ 4,561 นะคะ แสดงว่า ดูด้านล่างนะคะ วงเล็บ 561 บวก 1,679 วงเล็บปิดบวกกับ 2,321 ก็มีค่าเท่ากับ 561 บวกวงเล็บ 1,679 บวก 2,321 นั่นเองนะคะเห็นไหมคะใส่วงเล็บก็คือเป็นการ จัดหมู่เขาเรียกว่าจัดหมู่ให้ กับประโยคสัญลักษณ์ของเราเพื่อที่จะให้รู้ว่าเรา วิธีการคิดของเราเราคิดจำนวนไหนบวกกับจำนวนไหนก่อนนะคะเวลามีตัวเลขตั้งแต่2จำนวนขึ้นไปก็คือ3จำนวนบวกกันเราจะใส่วงเล็บแบบนี้นะคะจะใส่วงเล็บคู่หน้าก็ได้หรือคู่หลังก็ได้นะคะแล้วแต่นักเรียนจะถนัดในการบวกเลยนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูต่อไปค่ะ เรามาสรุปกันนิดหนึ่งนะคะว่าการบวกจำนวน3จำนวนจะบวกจำนวนที่1กับจำนวนที่2ก่อนแล้วบวกกับจำนวนที่3หรือบวกจำนวนที่2กับจำนวนที่3ก่อนแล้วค่อยบวกกับจำนวนที่1ก็ได้นะคะผลบวกก็จะเท่ากันนะคะ ถ้านักเรียนไม่เชื่อนักเรียนลอง พิสูจน์ดูนะคะว่ามันจริงหรือเปล่านะคะว่าคำตอบเข้ากันจริงไหมนักเรียนลอง เขียนวงเล็บและทำในวงเล็บก่อนแบบในตัวอย่างดูนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปกันอีกหนึ่งเรื่องนะคะไปค่ะ มาดูเรื่องสุดท้ายของวันนี้นะคะเป็นเรื่องศูนย์กับการบวกนะคะศูนย์กับการบวกก็ไม่ยากเลยนะคะอย่างเช่นตัวอย่าง 6,215 บวก 0 ก็ได้เท่ากับ 6,215 หรือว่า0บวก 6,215 ก็ได้เท่ากับ 6,215 นักเรียนเห็นไหมคะ มาดูตัวสีแดง จะเห็นว่า 6,215 บวก 0 ก็เท่ากับ 0 บวก 6,215 ซึ่งก็มีคำตอบเท่ากับ 6,215 อยู่ดีนะคะดังนั้นจะเห็นว่าการบวก 0 กับจำนวนใดๆก็ตามนะคะจะได้ผลบวกเป็นจำนวนนั้นนะคะยกตัวอย่างตัวเลขง่ายๆเลย1บวก0ก็เท่ากับ1ใช่ไหมคะ2บวก0ก็เท่ากับ2นี่คือที่มาของว่า0บวกกับจำนวนใดก็ตามก็จะได้เท่ากับจำนวนนั้นเลยนะคะโอเคในวันนี้เราเรียนกันเพียงเท่านี้แต่เดี๋ยวเราไปดูนะคะการบ้านวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ การบ้านของวันนี้นะคะก็จะหลายหน้านิดนึงนะคะแต่นักเรียนก็ ค่อยๆทำได้นะคะทำให้เสร็จก่อนที่จะเรียนคลิปต่อไปนะคะนักเรียนก็ต้องบริหารจัดการดูนะคะแต่ต้องทำให้เสร็จนะคะเพื่อจะเป็นการฝึกฝนนะคะ การบ้านวันนี้เราเรียนทั้งหมด3เรื่องใช่ไหมคะดังนั้นการบ้านของเราจะมีหน้า57นะคะ ก็คือเป็นเรื่องของการสลับที่ใช่ไหมคะแล้วก็ หน้า59จะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนหมู่นะคะแล้วก็หน้า63 64 65เป็นเรื่องของโจทย์ปัญหานะคะแล้วก็ มีถามมานะคะบางคนยังมีถามทำในหนังสือเล่มไหนอะไรแบบนี้นะคะเราเรียนกันไปเยอะแล้วเนาะแล้วเราก็ทำในหนังสือเล่มนี้มาตลอดเลยฉะนั้นคนที่ถามแสดงว่าไม่ได้ดูไม่ได้เรียนกับครูแน่เลยนะคะหนังสือที่เราใช้เรียนก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป.3 นะคะนักเรียนดู เราใช้เล่มนี้มาตั้งแต่ตอนเริ่มเรียนแล้วนะคะ ฉะนั้นทำไปหลายหน้าแล้วสำหรับใครที่ยังค้างงานไว้นะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ส่งงาน กรุณาทำด้วยนะคะ เพราะว่าคะแนนก็มาจากการทำแบบฝึกหัดใบงานพวกนี้เลยนะคะ แล้วก็คะแนนสอบด้วยนะคะ ฉะนั้นการบ้านที่ให้ไปนะคะ ก็ทำให้เสร็จครบตามที่ครูให้ไปด้วยนะคะ เพราะว่าครูเช็คทุกหน้าเลยนะคะ ไม่ใช่นักเรียนสั่งมา3หน้าทำไป1หน้าอย่างนี้คะแนนก็ได้เท่าที่นักเรียนทำนะคะ โอเค เดี๋ยวไงวันนี้เราก็เอาไว้กันเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมฝึกฝนทบทวนกันด้วยนะคะ แล้วก็ฝากสำหรับ คนที่มีเพื่อนอยู่บ้านใกล้ๆ แล้วเพื่อนไม่ได้เรียน ไม่ได้ดูคลิปครูอย่างเงี้ยค่ะ บางคนครูก็เข้าใจนะคะว่าผู้ปกครองไม่ว่างไม่สะดวกนะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดของเราเนี่ยมันมีเนื้อหาที่นักเรียนสามารถทำความเข้าใจได้เองนะคะ เรียนได้เอง ถ้านักเรียนไม่มีเวลาดูคลิปที่ครูสอน นักเรียนก็ต้องดูในหนังสือแล้วก็ทำความเข้าใจด้วยตัวเองนะคะ นักเรียนก็ต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยเนาะ ไม่งั้นก็เพื่อนๆก็ช่วยกันสอนนะคะ แต่อย่าลอกกันมาส่งนะคะ เพราะว่า มันไม่ได้เป็นผลดีกับตัวนักเรียนเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็มาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ